สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ วันที่ 12 นะครับ ตุลาคม 2567 มาส่งมอบรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ DC 70G Pro นะครับ เป็นลูกค้าเซลอุ่มนะครับ เพิ่นชื่อหยังไง เพิ่นชื่อหยัง สมยศนะครับ ของคุณพี่สมยศนะครับ เพิ่นมี อันนี้เพิ่นซื้อคันที่สองนะครับ เพิ่นมีคันหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็แทรกเตอร์นะครับ บัดนี้เพิ่นเอารถอุ้ม เดิมเพิ่นเป็นรถกระสอบนะครับ ตอนนี้เพิ่นดาวน์อยู่ 20% นะครับ ค่างวดเดี๋ยวสิถามเซลอุ่มเพิ่นให้อีกรอบหนึ่ง <laughs> เซลกาบ่แน่ใจนะครับ เพิ่นเป็นลูกค้าเกรดนะครับ อันที่จริงเพิ่นดาวน์ 10% ได้นะครับ แต่ว่าเพิ่นอยากให้ดอกเบี้ยมันถูกลง ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็น 20% นะครับ ตัวนี้เซลอุ่มมันซอยดาวน์อยู่ 70,000 นะครับ ดาวน์ 226,000 นะครับ เซลอุ่มมันซอยดาวน์อยู่ 70,000 ไอ้ค่างวดเท่าไหร่ นี่ เสียงเทอร์โบวิววิวเลย ตันหนึ่งพอดีพ่อ อุ้มได้ตันหนึ่งพอดี <laughs> คันหน่อยๆ เองสิ <laughs> อุ้มได้ตันหนึ่งพอดีครับ <laughs> นี่เด้เจ้าของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่รถนะครับ เจิม ของแถมบ่ฮู้ เพิ่นก็ให้สองรถพ่วงคือกันกับเซลกาเด้ <laughs> เดี๋ยวไปถามค่างวดให้นะครับ ไอ้ค่างวดเท่าไหร่วะครับ เพิ่นดาวน์ 20% เลยเนาะ โอ้ ค่างวดเพิ่นแบ่งเป็นมกรา กุมภา มีนานะครับ แบบรายปีมีงวดย่อย กะปีละประมาณ 180,000 ครับ ประมาณ 180,000 ปีสุดท้าย 150,000 นะครับ 7 ปี ปีที่ 8 150,000 ครับ มาตรฐานของเพิ่นอยู่เด้ ของแถมเพิ่นสองรถพ่วงเครื่อง <laughs> ครับ โอ้ ผู้เฒ่ามาหลายครับ ผู้เฒ่ามาหลาย 70 นี่อุ้มตันหนึ่งพอดีนะครับ 1,148,000 สำหรับลูกค้าเก่าเกรด A พัทนะครับ คือ 3A 3A พัทนั่นแหละนะครับ ดาวน์ 10% ได้ 10% ก็ 113,000 นะครับ ซอยไป 70,000 นะครับ ส่วนลด 70,000 หรือสิตีเทิร์นก็รับนะครับ 60ก็สิได้อยู่ประมาณเกือบ200,000อยู่นะครับ 70กับ200,000กว่าพุ่นละนะครับ240,000 250,000ครับและเทื่อลูกค้าอยากได้รถใหม่นะครับ เหลืออีกบ่หลายคัน ฝนทางนั้นเพิ่นสวยทาละ <laughs> เอานะครับพอหอมปากหอมคอ จังพอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ